สวัสดีครับ ผมเป้ Dr.Bike นะครับ วันนี้กลับมาแล้วกับรายการ Dr.Bike อะไรแต่งนะครับ วันนี้ Master of Torque ครับ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า มาติดตั้งอะไร เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูห้อง service กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาจองคิว service โซ่สเตอร์วันนี้ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า ไป ก็วันนี้มาพบกับพี่ศักดิ์อีกครั้งครับพี่ศักดิ์สวัสดีครับพี่ ก็ อันนี้จะเป็นตัว อันนี้จะเป็นของเดิมของลูกค้านะแบงค์เข้ามาดูได้ จะสังเกตได้ว่า ตัวสเตอร์จะเริ่มแหลมแล้ว อ่ามันจะทำให้อันตรายเกิดขึ้น แล้วก็มันจะมีผลทำให้โซ่อาจจะขาดได้ถ้าใช้ไปนานๆอะไรเงี้ยตัวนี้จะเป็นรถ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า นะครับ เก้าร้อย เก้าร้อย ซีซี เลขเลขสวยๆแล้วก็ จะเป็นสามสูบเรียงปีสิบเก้าตัวนี้ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า น้ำมันน่าจะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณถังละสิบสามลิตรอ่าตัวนี้ ลูกค้า
เต็มนะ
รถ
เต็มเลยนะ
ดูของแต่งแต่ละอย่างการสะบัดมาติสปั๊มปอกโดมิโน่นี่ครับ
มีสีเหลืองๆอะไรพี่สีเหลือง
แล้วสีสีเหลืองๆที่ที่ขายดีๆที่ร้านเราปะ
อ่าเรามีไหม
โอ้โหมีมีเป็นกองทัพอะมาได้เลยถ้าใครแบบอยากจะเข้ามา service
ก็พี่จักรตอนนี้กำลัง
พี่ตากำลังถอดถอดสเตอร์อยู่ จะ มันจะเป็นอ่าอันนี้จะเป็นสเตอร์หน้า
อันนี้ลูกค้านัดมาตั้งแต่จาก
ลูกค้าเข้าเข้ามาจากในเพจ ทักมาที่เพจ อาร์ เค
ก็คือแบบติดต่อมาสอบถามได้เลย
ใช่ เรามีข้อมูลแอดมินคอยตอบทุกอย่างนะครับถ้าคุณสงสัยอะไรเรื่องโซ่ ของเจ้าเซต เอ็ม ที ศูนย์ เก้า เนี่ยคุณก็สามารถเข้ามาได้เลยครับผม อ่าก็เดี๋ยวสเตอร์หน้าเมื่อกี้ใส่เสร็จไปแล้วครับตอนนี้กำลังใส่สเตอร์หลังอยู่ตัวนี้จะเป็นตัว อี ดี Back นะ ของ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า จริงๆของพวก อาร์ วัน อะไรก็เอามาใส่ได้นะถ้าเป็นตัวปีสิบเก้าเนี่ยนี่พี่ศักดิ์เขากำลังไล่น็อตสเตอร์อยู่ อ่าแล้วก็สเตอร์เนี่ยจริงๆสเปคเดิมสี่สิบห้าฟัน
ไปเติม
อ่าหน้าสิบเจ็ดหลังสี่สิบห้า
เบอร์
เบอร์ห้าสองศูนย์สเปคสเปค จี เอ็กซ์ ดับเบิลยู สำหรับตัวโซ่ จริงๆสเปคเดิมของ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า มันห้าสองห้านะแต่ว่า ถ้าถ้าเราลดลดขนาดมาเป็นห้าสองศูนย์แต่คุณใส่โซ่ที่เป็นตัวท็อปอ่ะอันนั้นอ่ะอ่าคุณภาพก็จะเหมือนกัน คือแค่คุณ เลือกเลือกใช้เบอร์ที่มันดีที่สุดหน่อยอ่ะความแข็งแรงความคงทนอ่ะมันก็ไม่หนีกับห้าสองห้าตัวท็อปเหมือนกัน
เบาด้วยนะพี่นะ
ใช่ ในเรื่องในเรื่องของการไล่รถอะไรเงี้ยพวกนี้มีผลสำคัญหมด
อาร์ วัน ก็มาใส่สเตอร์ชุดนี้ได้เลย
ได้ครับ
อาร์ วัน ศูนย์
อาร์ วัน ปีปีใหม่ ปีปีตัวปลาดุก ปีตัวปีสิบเจ็ดขึ้นไปสามารถเข้ามาใส่เซต อาร์ เค ได้เหมือนกัน
เก้าใส่ได้หมด
ใช่ถูกศูนย์เก้าก็ใส่ได้ ก็อันนี้พี่ศักดิ์เขากำลังใส่โซ่นะครับใกล้เสร็จแล้วกำลังนับข้อแล้วก็มีการตัดมีการย้ำอย่างแม่นยำถ้าไม่แม่นยำเราไม่มีทางปล่อยรถออกไปแน่นอนครับผมก็เสร็จไปเลยนะครับสำหรับเจ้า เอ็ม ที ศูนย์เก้า นะอ่าอัศวินรัตติการใช่ไหมแบงค์
ใช่ยังโอยังโออยู่ไหมเนี่ย
อ่า ยังโอมยังโ
ให้เธอเรียกฉันว่าอัศวิน รัตติกาล
อมยังยังยัง
ยังไม่หยุดอีก
ยังไม่ขายของอีกกูเนี่ยอ่าก็มีสเตอร์หน้าสเตอร์หลังนะครับเป็นเซตของ อาร์ เค เลยแล้วก็โซ่จะเป็นตัว จี เอ็กซ์ ดับเบิลยู นะถือว่าเป็นสเปค top top อ่าตัว จี เอ็กซ์ ดับเบิลยู เนี่ย ห้าสองศูนย์ เนี่ยไม่ใช่แค่ตัว เก้าร้อย ที่ใส่ได้นะครับผมให้ไล่ตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพัน ซีซี ได้เลยครับอ่าถ้าคุณเป็นนักแข่งหรืออะไรเงี้ยตัวนี้สามารถเอาไปใช้สนามแข่งได้เลยนะ
ก็คือแบบนักแข่งเขาเลือกใช้เกรดนี้ประจำเนาะพี่เนาะ
อ่า แต่ส่วนใหญ่ก็เลือกใช้หมดเลยนักแข่งอะไรเงี้ยใช้ได้
แล้วถ้าหกห้าศูนย์เนี่ยรับประกันเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ตัวหมายถึงตัวนี้ใช่ไหม
ตัวตัวโซ่ตัวโซ่
อ๋อตัวโซ่ก็เรารับประกันให้ถึงหนึ่งปีนะแล้วก็ถ้าคิดเป็นกิโลก็ประมาณ สองหมื่น กิโลนะครับขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาด้วยนะครับอันนี้ผมแจ้งไว้ก่อนนะเผื่อใครที่สนใจเข้ามาติดตั้งก็ใครสะดวกก็เข้ามา Dr.Bike สาขาช่วยสี่ได้แล้วก็สาขาประดิษฐ์มนุธรรม อาร์ เค อย่าลืมนะครับมี dealer ทั่วประเทศคุณสะดวกไปที่ไหนคุณไปที่นั่นได้เลยนะครับ
สอบถามเราก่อนก็ได้นะพี่
อ่าสอบถามทาง Dr.Bike ก็ได้หรือว่าเพจ อาร์ เค Thailand ก็ได้ครับก็เดี๋ยวเราไปดู insert สวยๆกันเนาะโอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสาวก เอ็ม ที ศูนย์เก้า นะครับการติดตั้งโซ่สเตอร์หน้าหลังนะครับสำหรับใครที่อยากได้โซ่เท่ๆสเตอร์คุณภาพก็เข้ามาที่ Dr.Bike ได้เลยนะครับหรือว่า inbox เข้ามาสอบถามได้เลยแล้วก็ฝาก YouTube Channel Dr.Bike ไว้ด้วยครับเดี๋ยวถ้าใครสนใจที่จะเข้ามาติดตั้งโซ่สเตอร์เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับอย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์ อาร์ เค ของทางร้านก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับรายการ Dr.Bike อะไรแต่งถ้าคุณไม่รู้จะดูอะไรให้มาดูรายการ Dr.Bike อะไรแต่งได้นะครับ อี พี หน้าผมจะมีอะไรของแต่งเฟี้ยวเท่ๆมาให้ดูฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ